เลิกกันไปนานสองปี นิวกลับมาคบจนมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ เรียกได้ว่านิว ชัยพลล่าสุดได้ควงภรรยาสาวนอกวงการเมษากิตติมามาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมย้อนเล่าเส้นทางความรักกว่า สิบ ปี เริ่มจากการเป็นเพื่อนจนเลื่อนขั้นมาเป็นคนรู้ใจ ก่อนเผยสาเหตุการเลิกรารวม สอง ปี และเพราะเหตุใดจึงกลับมาลงเอยกันได้อีกครั้ง จนมีเบบีเป็นโซ่ทองคล้องใจคบกันมากี่ปีแล้ว นิวถ้าตั้งแต่วันแรกที่เป็นแฟนกัน ตุลาปีนี้ สิบ ปี ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนเมื่อไหร่ นิว ไม่รู้จนกระทั่งผมอยากไปจีบผู้หญิงคนหนึ่ง เลยคุยกับเขาน้อยลง พอไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งผ่านไปอาทิตย์เดียว ผมรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหายไป ความสบายใจมันหายไป คิดถึงการคุยกับคนคนนี้ ถ้างั้นเราก็หยุดไม่จีบต่อแล้ว มาคุยกับคนนี้ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง เลิกกันหรอ เกิดอะไรขึ้น เมษาใช่สองปีนิวตอนนั้นคบกันได้ ห้าถึงหก ปี แล้วเขาไปเรียนต่อเมืองนอก พอเขากลับมาบางสิ่งบางอย่างหายไปปีหนึ่ง ต้องมาจูนกันใหม่ คือเราอยากแต่งงานแล้ว แต่ว่าเขายังไม่อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตก่อน มันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น พอมันไม่ตรงกัน เราเลิกกันดีกว่า ห่างกันไปสองปี ระหว่างสองปีนั้นก็เสียใจ ทำใจไม่ได้ เป็นเพื่อนไม่ได้ แล้วกลับมาเจอกันยังไง นิวก็ทำรายการทางบริษัทของคุณแม่เมษา ทำแคมเปญอยากแจกโชคให้กับผู้โชคดี แล้วเขาหาพิธีกรใหม่มาทำ บริษัทที่ติดต่อมา เขาก็บอกว่ารายการนี้เป็นของคาราบาวแดง แล้วทำคู่กับเมษา นิวจะทำไหม มีเวลา สิบห้า นาที เพราะโปรเจกต์มันเริ่มแล้ว ถ้าไม่ทำเขาจะหาคนอื่นทำ เมษาเป็นแผนที่เราวางไว้ไหม เมษาไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเราเลย เราไม่ได้เลือกเขา เราแค่ถูกวางตัวว่าจะเป็นพิธีกรให้เป็นตัวแทนของแบรนด์ แล้วอยากปรับลุคด้วย ส่วนในแง่ของรายการเป็นในส่วนของการตลาดบริษัท เขาจัดการ เราไม่ได้รู้เรื่องเลย เรารู้ว่าเขาเลือกนิว เรารู้ในที่ประชุม